สวัสดีค่ะ อยู่กับอ้อยในช่องสาวอ้อยบ้านนอกชาแนลพร้อมกับเรื่องราวสาระเกษตรและวิถีบ้านๆอีกเช่นเคยค่ะ คลิปนี้อ้อยจะพาทุกคนมาปลูกหอมแบ่งเอาไว้ทานกินเองในครัวเรือนค่ะท่านผู้ชม ซื้อเขากินในท้องตลาดเนี่ย10 บาทก็ได้นิดเดียวนะคะกำหนึ่งเนี่ยค่อนข้างแพงเลย สู้เราปลูกเอาไว้กินเองดีกว่านะคะ และที่อ้อยจะพาทำในวันนี้นะคะ บอกได้เลยว่าเหมาะมากๆสำหรับยิ่งใครที่มีพื้นที่น้อย หรือว่าอยู่ตามบ้านจัดสรรหรือคอนโดที่ว่าไม่มีบริเวณพื้นที่ทำสวนมากมายอะไรนะคะ ซึ่งวิธีที่จะปลูกเนี่ยก็คือการปลูกแบบไร้ดินค่ะทำได้แบบง่ายๆ ดูแลง่าย ไม่ต้องรดน้ำพรวนดินถอนหญ้าทำง่ายดูแลง่าย เก็บกินได้ไวค่ะ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนวิธีทำกันเลยค่ะ ค่ะและที่อยู่ในตะแกรงอันนี้นะคะ ก็คือหัวหอมแบ่งที่อ้อยจะนำมาปลูกนะคะ วันนี้เราจะปลูกด้วยหัวกันค่ะ ส่วนวัสดุปลูกที่นำมาใช้ก็คือขุยมะพร้าวค่ะ ซึ่งอันนี้อ้อยไม่ได้ซื้อใหม่นะคะ อันนี้เป็นขุยมะพร้าวที่อ้อยเก็บมาจากการที่ปลูกผักบุ้งแก้วในคราวก่อนนะคะ ก็คือเราเอาไปล้างทำความสะอาดผึ่งแดดเรียบร้อย แล้วอ้อยก็แช่น้ำหมักแล้วค่อยเอามาใช้นะคะหรือถ้าใครที่มีขุยมะพร้าวใหม่ก็แนะนำว่าให้เอาไปหมักก่อนหรือว่าล้างก่อนเพื่อเอาสารแทนนินที่มันอยู่ในขุยมะพร้าวเนี่ยออกไปนะคะ แล้วถ้าใครที่มีเป็นกาบมะพร้าวสับหยาบก็สามารถเอามาผสมใช้ด้วยกันได้ แต่ทีนี้อ้อยมีแต่ขุยมะพร้าวอย่างเดียว ก็ใช้แค่ขุยมะพร้าวอย่างเดียวนะคะ ส่วนภาชนะที่จะใช้ในการปลูกหอมแบ่งวันนี้นะคะ คลิปนี้อ้อยจะทำให้ดูแบบหลากหลายค่ะ โดยจะทำให้ดู 4 แบบด้วยกัน เพื่อที่ว่าท่านผู้ชมจะได้สามารถเอาไปปรับประยุกต์ใช้ในส่วนที่ตัวเองมีได้นะคะ ซึ่งแบบแรกอันนี้กล่องโฟมและแก้วอันนี้ก็คือในคราวก่อนนี้อ้อยได้ปลูกผักบุ้งแก้ว แล้วก็หมดรุ่นไปแล้วนะคะ ทีนี้ก็เอากล่องเดิมนี่แหละค่ะ วันนี้จะมาปลูกหอมแบ่งให้ดู ซึ่งก็อันนี้อ้อยก็ใช้แก้วพลาสติกนะคะ อันนี้เป็นแก้วที่เราซื้อพวกน้ำอัดลมตามร้านน้ำปั่นอะไรแบบนี้นะคะ เราก็ได้แก้วมาแล้วก็อ้อยก็เอามาเจาะรู อันนี้ที่ปลูกผักบุ้งในคราวก่อนนะคะ ก็เอาไปล้างทำความสะอาดแล้วก็เอามาปลูกหอมในครั้งนี้ น้ำอันนี้อ้อยใส่น้ำเตรียมไว้แล้ว ใส่น้ำไว้8 ลิตรนะคะ เดี๋ยวอ้อยจะผสมปุ๋ย A และปุ๋ย B ลงไปในน้ำเลยนะคะ ซึ่งเคยมีท่านผู้ชมหลายๆท่านถามอ้อยนะคะว่าปุ๋ย AB เนี่ยหาซื้อได้ที่ไหน อันนี้อ้อยก็ซื้อในร้านค้าในแอปออนไลน์ที่มีอยู่ทั่วไปนะคะอันนี้ในการปลูกหอมเนี่ยเดี๋ยวอ้อยจะใส่4 ซีซีต่อน้ำ1 ลิตร ซึ่งน้ำในกล่องนี้มัน8 ลิตรนะคะ ก็เท่ากับว่าเราต้องใส่ปุ๋ย A และปุ๋ย B อย่างละ32 ซีซี วันนี้อ้อยมีถ้วยตวงขนาดเล็กนะคะ คนปุ๋ยกับน้ำให้เข้ากันค่ะ ปิดฝา จากนั้นเราก็เอาขุยมะพร้าวใส่แก้วนะคะ หลังจากนั้นนะคะ หัวหอมเราก็ตัดรากนิดนึง แล้วก็ตัดปลายนิดนึง แบบนี้นะคะ แล้วก็จิ้มลงปลูก เพื่อไม่ให้มันแน่นมากนะคะ แก้วหนึ่งเนี่ย อ้อยจะปลูกประมาณ3หัว แล้วก็เลือกหัวที่มันอวบๆอ้วนๆหน่อยนะคะ หัวที่มันสวยๆแบบนี้ เรียบร้อยค่ะท่านผู้ชม อันนี้คือการปลูกในภาชนะแบบที่1นะคะ หลังจากนี้เราเอาไปตั้งตรงที่มีแดดได้เลยนะคะ น้ำก็ไม่ต้องลดค่ะ เพราะว่าด้านล่างเนี่ยเขามีน้ำอยู่ ขุยมะพร้าวเขาก็จะดูดซับน้ำขึ้นมานะคะ เดี๋ยวเราก็รอแค่เขางอกแค่นั้นเอง ทีนี้แบบที่2นะคะสำหรับใครที่บอกว่าไม่มีกล่องโฟมใหญ่ นี่ค่ะ อันนี้เป็นกล่องโฟมขนาดเล็กนะคะ ลักษณะคล้ายกันเลยค่ะ อันนี้อ้อยก็เจาะรูใส่แก้วไปได้2ใบนะคะ หรือถ้าใครที่ไม่มีแก้วก็สามารถประยุกต์ใช้เป็นตะกร้าขนมจีนหรืออะไรก็ได้อย่างที่อ้อยเคยบอกไปในคลิปก่อนนะคะ สามารถเอามาประยุกต์ใช้ได้ แล้วก็ทำเหมือนกันเลยค่ะ อันนี้กล่องเล็กนะคะ อ้อยใส่น้ำไป5ลิตร เพราะฉะนั้นก็จะใส่ปุ๋ย A และปุ๋ย B เนี่ยอย่างละ 20 ซีซี ทำเหมือนเดิมเลยค่ะท่านผู้ชม เสร็จเรียบร้อยค่ะสำหรับกล่องโฟมขนาดเล็กนะคะ ต่อไปแบบที่3นะคะ บางท่านอาจจะมีกล่องโฟมเก่าๆ แต่ว่าฝาชำรุดไปหรือว่าฝาไม่มี อันนี้คือกล่องโฟมของอ้อย อันนี้ก็ฝามันแตกหักไปใช้ไม่ได้นะคะ เหลือแต่กล่อง แล้วก็อ้อยมีตะกร้าแบบนี้ แต่ว่าตะกร้าเนี่ยมันก็ เล็กกว่ากล่องโฟม อ้อยก็เลยใช้วิธีการง่ายๆค่ะท่านผู้ชมนี่นะคะ เอามีดเนี่ยมาบากตรงนี้แล้วก็เอาหาไม้มาวางให้พอดีกับขอบตะกร้านี่ค่ะ แล้วเราก็วางตะกร้าลงไปได้เลย ทีนี้น้ำใส่ไว้8ลิตรเหมือนกันค่ะ แล้วก็ใส่ปุ๋ย A และปุ๋ย B อย่างละ32 ซีซี โดยประมาณนะคะท่านผู้ชมไม่ต้องเป๊ะๆหรอก คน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 ให้เข้ากันค่ะ ทีนี้เราก็ เอาขุยมะพร้าวใส่ในตะกร้านี้เลย เดี๋ยวเราจะปลูกในตะกร้ากันนะคะ ทีนี้เราก็วางลงไป แล้วก็ทำเหมือนเดิมค่ะ ตัดหอมแล้วก็จิ้มลงปลูกกะระยะให้พอประมาณนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ การปลูกในตะกร้าแบบนี้นะคะ และวิธีที่4นะคะสำหรับใครที่ไม่มีกล่องโฟมนะคะ แต่ว่ามีเป็นเศษภาชนะเก่าๆที่ไม่ได้ใช้นี่อ้อยก็มาทำให้ดูเป็นตัวอย่าง อันนี้เป็นตะแกรงล้างผักซึ่งมันหักมันเก่าไม่ได้ใช้นานแล้วนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นกะละมังเก่าๆก็ใส่น้ำไปเล็กน้อย อันนี้ใส่ไปไม่ถึงลิตรนะคะ อันนี้เป็นภาชนะขนาดเล็ก อ้อยก็จะใส่ปุ๋ย A กับปุ๋ย B ไปสักประมาณอย่างละ3 ซีซีก็พอค่ะ เหมือนกันเลยค่ะ แล้วก็เอาขุยมะพร้าวใส่ ตะกร้าของเรานี่นะคะ แล้วก็วางลงเลยปึ๊บ จัดการจิ้มลงไปเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยอีกหนึ่งวิธีค่ะ นี่ค่ะเราเอามาตั้งไว้กลางแดดแบบนี้ได้เลยนะคะ ทีนี้เดี๋ยวรออัปเดตต่อไปค่ะ อ้อยจะมาถ่ายความคืบหน้าให้ชมเป็นระยะระยะนะคะ เอาละค่ะ หลังจากผ่านไป3วันจะเห็นว่าหอมแบ่งที่เราจิ้มไว้นี่นะคะ เริ่มมีโผล่เป็นใบเล็กๆขึ้นมาแล้วค่ะ เดี๋ยวมาดูใกล้ๆกัน นี่ค่ะ เริ่มมีปริมๆมาบ้างนิดๆนี่นะคะ แต่ว่าบางอันก็ยังไม่งอก แต่อันที่ไม่งอกเดี๋ยวอ้อยจะให้ดูนะคะว่าเขามีความคืบหน้ายังไง ยังไม่งอกแต่อ้อยจะให้ดูว่า โอ้โหเห็นไหมคะ แตกรากนะคะ รากเขาลงล่างแล้ว เพียงแต่ว่าเขายังไม่งอกขึ้นมาแค่นั้นเอง ยังไม่แตกใบขึ้นมา ก็เดี๋ยวรออีกไม่นานค่ะ วันสองวัน อย่างอันนี้ในตะกร้านี้เห็นไหมคะนี่ ค่อนข้าง แตกใบขึ้นมา มีให้เห็นแล้วนะคะ หลายใบแล้ว อันนี้ก็เริ่มแล้วนะคะ นี่ปริมๆมาตรงนี้นะคะ แต่รับรองได้เลยว่าด้านล่างเนี่ยเหมือนกันทุกอันนะคะ ก็คือว่าด้านล่างเนี่ยมีรากแล้วนะคะ โห อันนี้เห็นชัดมากเลยค่ะท่านผู้ชมเห็นไหมคะนี่ ว้าว เร็วมากๆเลยนะคะ เห็นไหมคะนี่ แค่3วันเอง อ้อยจะให้ดูชัดๆ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ แตกรากออกมาแล้ว นี่คืออ้อยทำให้เห็นเป็นตัวอย่างนะคะ ว่าจากวัสดุอุปกรณ์ง่ายๆ อะไรก็ได้ที่เรามีนะคะ ปลูกได้ง่ายมากๆ เอาละค่ะ ตอนนี้ผ่านไป 15 วันแล้วนะคะ สังเกตดูว่าต้นหอมแบ่งของอ้อยในภาชนะต่างๆนี่นะคะ เติบโตแบบค่อนข้างสวยงามเลยค่ะท่านผู้ชม คือวิธีการปลูกของอ้อยเนี่ยจะเหมือนกับว่าเป็นการลดขั้นตอนลง หมายถึงว่าตอนปลูกครั้งแรกนะคะ อ้อยก็จะใส่ปุ๋ยลงไปในน้ำเลย ทำให้เราไม่ต้องมารอแบบว่าให้รากเขางอกแล้วค่อยมาเติมปุ๋ย อันนั้นไม่ต้องนะคะ อันนี้ก็คืออ้อยใส่ปุ๋ยไปครั้งแรกตั้งแต่ตอนที่ลงปลูกเลย แต่ระหว่างนั้นน่ะมันก็จะมีบางอันที่น้ำยุบลงไปบ้างอะไรไปบ้าง เราก็มาเติมน้ำเล็กน้อยนะคะแต่ถึงตอนนี้ 15 วันแล้วเนี่ย ปุ๋ยที่เราใส่ในครั้งนั้นน่ะ คาดว่าเขาก็คงดูดสารอาหารขึ้นไปกินไปเลี้ยงลำต้นเนี่ย ไปเลี้ยงใบของเขาเนี่ยค่อนข้างเยอะแล้วนะคะ เดี๋ยวคราวนี้ก็จะมาเติมปุ๋ยให้เขาอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ สำหรับอัตราส่วนปริมาณของปุ๋ย A และปุ๋ย B ก็เหมือนเดิมนะคะ อ้อยใช้อัตราส่วนแค่ 4 ซีซีต่อน้ำ 1 ลิตร อันนี้อ้อยใส่น้ำมาในถังเนี่ย 5 ลิตรนะคะ แล้วก็ผสมปุ๋ย A กับปุ๋ย B ลงไปในนี้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็จะตักเติมลงไปเลยค่ะ ดูในตะกร้านี้นะคะ งามงามค่ะท่านผู้ชม น้ำแห้งหมดแล้วนะคะ รากเต็มเลยค่ะ แล้วก็ใส่น้ำที่ผสมปุ๋ยเนี่ยลงไปเลย มาดูในกล่องนี้กันบ้างค่ะ ยุบไปนิดหน่อย ในตะกร้านี้ค่อนข้างยุบไปหลายเหมือนกันนะคะ ดูรากสิคะท่านผู้ชม สวยมากๆเลยค่ะ มาดูในกล่องนี้กันบ้าง เรียบร้อยค่ะ วิธีง่ายๆนะคะ การเติมน้ำเติมปุ๋ยแล้วก็อันนี้อัปเดต 15 วันหลังจากเราปลูกนะคะ หลังจากที่เราเติมปุ๋ยในครั้งนี้แล้วเนี่ย อ้อยก็จะไม่เติมแล้วนะคะ จนกว่าน่าจะอีกสักประมาณอาทิตย์หนึ่งเนี่ย เราก็จะเริ่มเอาหอมแบ่งเนี่ยไปรับประทานได้แล้วค่ะ แล้วถึงตอนนั้นเนี่ยเราก็ไม่ต้องกังวลเรื่องสารตกค้างในปุ๋ย AB นะคะ เพราะว่าถึงวันที่เราจะเก็บหอมแบ่งไปรับประทานเนี่ยสารเคมีจากปุ๋ยที่หลายๆคนอาจจะกังวลเนี่ยนะคะ เขาก็จะเจือจางไม่มีหลงเหลืออยู่แล้วนะคะ ก็วิธีนี้นะคะเป็นวิธีง่ายๆในการปลูกหอมแบ่ง ซึ่งอ้อยก็ปลูกเองกินเองนะคะ เลยอยากเอาเรื่องราวดีๆแบบนี้มาแชร์กันนะคะทำได้ง่ายมากๆ แล้วเราก็ไม่ต้องไปรดน้ำพรวนดินถอนหญ้าให้มันเหนื่อยให้มันยุ่งยากเลย และเราก็สามารถมีต้นหอมเอาไว้รับประทานเอาไว้ปรุงอาหารเองในครัวเรือนได้เลย ไม่ต้องไปซื้อไปหาหอมแพงๆในท้องตลาดเลยนะคะ หวังว่าท่านผู้ชมจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้บ้างไม่มากก็น้อยนะคะ ใครที่สนใจก็ลองเอาไปทำเอาไปปรับใช้กันดูค่ะ รับรองได้ผลดีแน่นอนสำหรับคลิปนี้อ้อยก็ฝากเรื่องราวดีๆไว้แค่นี้นะคะ ไว้เจอกันคลิปต่อไป ขอบพระคุณทุกการรับชมค่ะ บ๊ายบาย